No, put your love on hold. I can't take it anymore.
สวัสดีครับทุกคนครับนนท์เองนะครับ EP นี้นะครับนนท์จะพาทุกคนไปเที่ยวพัทยาในแบบที่เราไม่น่าจะเคยเที่ยวกัน ก็คือเดี๋ยวเราจะพาทุกคนอย่างแรกนะไปพักไปนอนที่โรงแรมรถบ้านติดหาดพัทยาเลยนะครับแล้วก็คงจะพาไปหากิจกรรมทำนะอาจจะพักผ่อนชิวๆนิดๆแล้วก็ไปทำกิจกรรมลุยๆกันนี่เราเตรียมเสื้อผ้าไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับ2วัน1คืนโอเคป่ะเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลย
Tell me now, tell me something. 'Cause I don't know how this gonna.
รถเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีติดเป็นบางช่วงตอนนี้เพิ่งจะถึงพนัสนิคมนะทางเลี้ยวเข้าไปพนัสนิคมชลบุรีนะครับ
'Cause I don't wanna be just friends. No, no. Yeah.
นี่ครับเราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราเข้ามาที่พักเรานะครับนนพักที่ Beach House Camp พัทยานะเป็นที่พักสไตล์รถบ้านนี่นะครับแบบนี้แล้วก็ข้างหลังนี้คือห้องพักของนนเองเป็น2คันสุดท้ายที่จองมานอกนั้นคือเต็มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ห้องเบอร์06นะครับงวดนี้นะทุกคน06นี่คือการมานอนรถบ้านครั้งแรกของนนท์เตียงนอนนี่น่าจะนอนได้ประมาณที่จริงเบียดๆกันก็3คนได้นะครับแต่คนเดียวก็นอนสบายเลยอันนี้ก็จะเป็นชั้นเก็บของเนาะ วางของได้แล้วก็มีตู้เย็น นี่ มีน้ำเปล่าให้นะ นี่ไฮไลท์ช่องซันรูฟแต่ว่า <laughs> มันอาจจะเลอะเทอะไปหน่อยแล้วเดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันขอเปิดห้องน้ำ นี่ ห้องเล็กๆอันนี้เป็นโซนอาบน้ำนะครับอันนี้เป็นอ่าง ล้างหน้านะครับมีกระจกสองข้างแต่เล็กมากๆเลยทุกคนนี่มีกระจกฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็โถส้วมนะครับมีไดร์ให้นี่นะครับแล้วก็ราคาห้องพักนะครับที่นี่ราคาคืนละประมาณ 3,200 นะนนจองมาประมาณ 3,150 กว่าบาทได้มื้อดินเนอร์เป็นชุดหมูกระทะนะเดี๋ยวนั่งกินข้างหน้าที่เขามีโต๊ะไว้ให้แล้วก็เป็น welcome drink นะครับเป็นน้ำ2แก้วไปทานที่ตรงบาร์กาแฟข้างหน้าหาดเลยนะครับแล้วก็ช่วงเช้ามี breakfast ให้ก็ถือว่าโอเคนะถ้าใครมีโอกาสนะถ้าได้แบบห้องแบบอยู่ติดชายหาดอะไรเงี้ยโหคือแนะนำเลยอันนี้เราจองมาในช่วงที่แบบเหลือ2ห้องสุดท้ายนะก็เลยได้ห้องนี้นะครับอยู่ <laughs> วิวทางเดินอาจจะแบบมีคนเดินผ่านค่อนข้างเยอะหน่อยนะเดี๋ยวนนเก็บของนะครับทำอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆที่พักแล้วก็เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ต่ออีกนะครับตอนช่วง4โมงนะโอเคเก็บของกัน
Hustle your soul, Over. Used to cop on Wyona, now I sip on Coronas, but I'm a fucking stoner. I'm in a coma. They could smell the aroma. This should be moving slow mo. They be loving the logo, rocking it like it's polo.
Yeah. Wave. My ISO game hella strong, yeah.
Strong, hella strong.
It's just me, myself, and I, yeah.
It's just me, myself, and I. Yeah.
Put up problems to the sky, yeah.
Problems to the sky, yeah.
Yeah, yeah. Wave. I tend to keep it low key. I got a shorty, she sweet.
โอเค ทุกคนครับนี่เราเก็บของเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเนี่ยนนจะพาทุกคนนะครับเดินชมบรรยากาศริมชายหาดนะครับแล้วก็ไฮไลท์เนี่ยเราจะไปบินพารามอเตอร์นะครับที่พัทยาครั้งแรกนะเป็นการบินชมวิวริมหาดพัทยา แล้วก็วันนี้นะครับเรามาทะเลใช่ไหมแดดก็จะค่อนข้างแรงเราจะต้องปกป้องผิวนะครับทั้งผิวหน้าและผิวตัวด้วยนะเพื่อป้องกันรังสี UVA UVB เนี่ยที่จะทำให้เราแบบผิวคล้ำถ้าหน้าเนี่ยอาจจะเกิดฝ้ากระนะครับริ้วรอยขึ้นได้ง่ายนะเราก็ต้องปกป้องผิวด้วยการทาครีมกันแดดนั่นเอง อันนี้คือแนะนำสำหรับเพื่อนๆผู้ชายด้วยนะปกป้องผิวดูแลผิวง่ายที่สุดนะครับสำหรับผู้ชายทาครีมกันแดดนะ แล้วก็ครีมกันแดดวันนี้นะครับที่พกมาด้วยจริงๆก็เป็นตัว Everyday ในช่วงนี้เลยนะครับจะเป็นของแบรนด์ SpectraBAN นะรุ่น Ultra Protection ที่สามารถป้องกันรังสี UVA UVB นะครับมี SPF 50 บวก PA บวกบวกเลยนะครับทุกคนเนี่ยแหละพอเราทาครีมกันแดดปกป้องผิวนะครับมันก็ช่วยเรื่องของการป้องกันไม่ให้เราเกิดริ้วรอยฝ้ากระตามที่นนท์แนะนำเพื่อนๆไปทีแรกนะครับแล้วก็มันก็จะเหมาะกับกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้นะไปบินพารามอเตอร์นะครับเป็นกิจกรรมลุยๆ outdoor นั่นเองเดี๋ยวเราทาครีมกันแดดแล้วเดี๋ยวพาชมบรรยากาศก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรีบไปบินพารามอเตอร์กันตอน4 โมงนะ เดี๋ยวเราจะทาที่หน้าก่อนนะทุกคน นะข้างหน้านี้คือเป็นกระจกด้วยนะครับ เนื้อครีมแบบซึมไวมากๆเลยนะทุกคน เขาบอกว่าตัวนี้จะสามารถแบบป้องกันน้ำป้องกันเหงื่อได้ด้วยก็เหมาะกับกิจกรรมแบบ outdoor นะครับที่เราจะไปลุยนะเจอทั้งน้ำเจอทั้งเหงื่อนะครับแล้วก็นนชอบอย่างหนึ่งคือเรา feel ผู้ชายนะเราไม่ชอบแบบสกินแคร์หรือครีมอะไรเงี้ยที่แบบแต่งกลิ่นอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้มันกลิ่นแบบธรรมชาติอ่ะเขาไม่ได้ปรุงแต่งกลิ่นมานะครับ ทาที่หูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมทาที่คอ เดี๋ยวเราจะทาที่แขนที่ตัวด้วยนะ ก็พร้อมแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนออกไปดูบรรยากาศบริเวณชายหาดแล้วเดี๋ยวรีบไปบินพารามอเตอร์กัน
I've been waiting for this. Yeah, it's been up on my mind.
เดินมาริมหาดตรงนี้เขาเล่นวินเซิร์ฟแล้วก็น่าจะเป็นพารามอเตอร์นะอันนี้บรรยากาศ หาดจอมเทียนนะครับ
Time's over, and for a moment, I won't look back now. Yeah, and it's moving closer. I can feel it coming.
ฮัลโหลทุกคนเปลี่ยนแผนนิดนึงคือเราขอเลื่อนพารามอเตอร์ไปนะครับไปเป็นช่วงเช้าเพราะว่าช่วง6โมง6โมงครึ่งเนี่ยแสงพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันจะสวยมากๆแล้วก็ค่อนข้างเงียบตอนนี้คือที่บินพารามอเตอร์คือคนเยอะมากนะประจวบเหมาะกับนนไปหน้าหาดมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับมีคนเล่นวินเซิร์ฟพายซับบอร์ดกันเต็มเลยนะเราก็เลยแบบไปถามแล้วแบบงั้นเราเปลี่ยนละกันเดี๋ยวเย็นวันนี้ช่วงแสงสวยๆแบบนี้เรามาพายซับบอร์ดเรียนวินเซิร์ฟดีกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่นนจะได้ลองเล่นวินเซิร์ฟนะครับแล้วก็เนี่ยดูดิเสื้อผ้า <laughs> ไม่ได้เตรียมอะไรมามากนะครับไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวไปถามที่เรียนวินเซิร์ฟกันนะครับว่ามีว่างกี่โมงอะไรยังไงนะ
Everything about you.
เปลี่ยนชุดกลายเป็นโอป้าแล้วนะครับที่จริง <laughs> ชุดนี้ว่าจะไว้พรุ่งนี้นะครับแต่นี่แหละเปลี่ยนชุดเป็นชุดที่พร้อมเปียกเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นวินเซิร์ฟนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปมาฝากนะครับเป็นครั้งแรกเลยเดี๋ยวเราไปเจอครูกันก่อนนะครับ
Guaranteed. 20 seconds later, I did. If I jump, I will fall.
ตอนนี้คือต้องวอร์มตัวเองก่อนนะครับเพื่อจะได้รอคนอื่นที่เขามาเรียนอะไรเงี้ยอีก5นาที
สิ่งที่กำลังจะเล่นกันอยู่นะครับผมวินเซิร์ฟนะครับวินเซิร์ฟเป็นกีฬาที่ใช้ลมนะหล่อๆแล้วนะ
ครับ
ดีมาก ตัวนี้ลมมาจากทางนี้นะครับเวลาเล่นนะครับกีฬานี้จะหันหลังให้ลมเสมอไม่ว่าไปหรือกลับนะครับอันนี้อุปกรณ์วินเซิร์ฟนะครับผมอันนี้ตัวบอร์ดเนาะอันนี้ตัวใบนะครับผม
On my own, on my own, on my own.
ไปเดี๋ยวเราจะเตรียมลงไปแล้วครับทุกคน
โยโย่
โยโย่ครูเบิร์ตนะครับครูเบิร์ตจะเป็นผู้สอนวินเซิร์ฟครั้งแรกของเรา
สวัสดีครับ จัดไป
<laughs>
ไม่ตกน้ำไม่ใช่วินเซิร์ฟ
โอ้น้ำเย็นมาก
น้ำเย็นพี่มา
ๆฝากด้วยครับช่างภาพ
I let you in close for one night.
คือพี่เขาบอกว่าเราเล่นได้เลยนะครับเห็นฝีมือแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน แสงสวยมากๆอ่ะ
Place. I can tell what you want, riding all the haze. Put your hand in my hand and between my thighs. Let the sun go down and another rise.
เฮ้ยเชิญ
Ay, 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 ay.
One time, one time, one time. Hey. Twist and top up at the pop up, tear the block up with my single. Yeah, yo chick, she wanna dip, she see the drip, she wanna mingle. Take them trips and make them flips. I stack my chips up like a Pringle. I be
เล่นเสร็จแล้วแต่เราก็ <laughs> ขอนั่งดูพระอาทิตย์ตกตรงนู้น นะ ท้องฟ้ากลายเป็นแบบสีพาสเทลไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปบินพารามอเตอร์ต่อนะครับในช่วงเช้าไป เดี๋ยวไปอาบน้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวกินมื้อเย็นกันทุกคน นี่ ชุดหมูกระทะนะครับทุกคน นี่คืออาบน้ำเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวอาบใหม่นะเพราะเพิ่งรู้ว่าอาบในรถอ่ะในห้องครับมันเบามากๆ แต่ที่จริงมันมีที่อาบน้ำอยู่ข้างนอกนะที่น้ำไหลแรงเดี๋ยวเราค่อยอาบอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นชุดหมูกระทะที่มีให้ในแพ็กเกจ อันนี้ชุดผัก อันนี้ชุดหมูนะ แล้วก็มีกระทะ มี น้ำซุปนะครับ เดี๋ยวเราก็กินกันเลยนะทุกคนถือเป็นการมาพัทยาแบบกินหมูกระทะไปด้วยนะครับ อ่ะลงไป โอเค
Cause they eating top ramen and not pad thai. I gives no I need my bucks, I thought I told them that. They ain't helping, but they acting like I owe them that. Twist and top up at the pop up, tear the block up with my single. Yeah, yo chick, she wanna dip, she see the drip, she wanna mingle. Take them trips and make them flips. I stack my chips up like a Pringle. I be preaching all my ism, but it jam just like a jingle. Start choosing, start choosing, start choosing.
ก็ ที่นี่นะครับเขาจะปิดแบบไม่ให้ส่งเสียงดังอะไรเงี้ย4 ทุ่มเราก็น่าจะได้นอนแบบสบายใจนะคืนนี้ คำแรก ไม่ได้กินหมูกระทะนานนะ หอมจัง เนี่ยหมูสามชั้นนะ น้ำจิ้ม กินยั่วๆป่ะ
Sometimes the choices I made have been hard.
ลมทะเล เย็นๆ นะครับ สบายใจละ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำนอนนะครับคืนนี้ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ เราจะไปบินพารามอเตอร์ในช่วงเช้า จะได้บินหรือเปล่านะครับ ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน เพราะว่าที่บินเขาแชทมาบอกอีกว่าวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ยลมอาจจะแรงนะครับ ไม่รู้ว่าจะสามารถบินได้หรือเปล่านะ cancel ลูกค้าคนอื่นไปหมดแล้วด้วยนะครับ ก็อรุณสวัสดิ์ครับเช้านี้ไม่ได้ไปบินพารามอเตอร์นะครับทุกคนมีการ fail นิดหนึ่งนะเนี่ยให้ดูไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า เหมือนแบบพายุแทบจะเข้าทุกคนนะครับลมแรงมากนะสำหรับวันนี้เมื่อเช้าเนี่ยเราก็ตื่นแล้วแบบ ตี 5:30 อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทางที่พารามอเตอร์ก็ติดต่อมาบอกว่าวันนี้ช่วงเช้าเนี่ยครับจะไม่สามารถบินขึ้นได้นะไม่สามารถเล่นพารามอเตอร์ได้เพราะว่าลมแรงมากๆนะครับคือมันก็อันตรายนะเป็นเรื่องของการ safety
The ones that we lost. Bodegas on the corner, let me see what's in store. Subway stations with the maps in the cars. Summer cookouts, uncle got the sandals on.
มาครับทุกคนครับเดี๋ยวช่วงเช้านี้นะครับที่เราพลาดจากการบินพารามอเตอร์นะเราจะเปลี่ยนมาเป็นพายบอร์ด surf กันเป็นแบบยืนพายนะแต่ก่อนออกไปทำกิจกรรม outdoor นะครับเราก็ต้องทาครีมกันแดดก่อนนะเพื่อปกป้องผิวนะครับจากรังสี UVA UVB อันนี้ครีมกันแดดก็ตัวเดิมเลยนะครับ SpectraBAN นะเป็น everyday ที่เราใช้นะครับช่วงนี้และยิ่งมาทะเลแบบนี้เหมาะมากๆ
City never sleeps, this the place that where hip hop was found. Playground parks with the trees and the cars. Brownstone buildings with the kids on the porch. Murals on the walls for the ones that we lost. Bodegas on the corner, let me see what's in store. Subway stations with the maps and the cars. Summer cookouts, uncle got the sandals on.
หน้าเรียบร้อยนะ
Statue of Liberty, we holding up the torch.
ลงไป ที่คอต่อ
If they ask where I'm from, tell them this is New York. I look around as I'm viewing the city. Skyscrapers and bridges, bright lights, fast life, Manhattan living. Cross over downtown, welcome to the concrete. The Nets to Barclays, the Mets to Yankees.
ทาครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกไปลุยกันก็ต้องขอบคุณนะครับทางผู้สนับสนุนคลิปนี้ของเราครีมกันแดดนะจากแบรนด์ SpectraBAN นั่นเองนะครับเป็นครีมกันแดดเวชสำอางด้วยหาซื้อกันได้ที่ร้านขายยาร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ช่องทางการขายออนไลน์นะเดี๋ยวนนท์ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับทุกคน
What you
อันนี้คือบอร์ดของเรานะเป็นบอร์ดที่เป็นแบบจะเร็วกว่าแล้วก็สนุกกว่านะครับ
What you holding back? I think I saw you with another. I think I saw your hand slipping down.
Enjoy.
That look, that face smiling back at you.
Let's go.
Is why you always wanna be around her, be around her. Now I've come to terms over you.
First time I saw you, I knew all the time. It was something in the air that night, and in the way you
เรียบร้อยนะครับสำหรับการพายซัพบอร์ดครั้งแรกนะก็เล่นพายอยู่แต่ว่าไม่ได้แบบจริงจังขนาดเนี้ยแล้วที่นี่แบบเหมือนอุปกรณ์แบบเขาได้มาตรฐานอะไรเงี้ยมันเล่นง่ายมากๆเลยนะครับตอนพายเนี่ยรู้สึกแบบมันไปเร็วมากนะแล้วก็ดูแบบยืนขึ้นอะไรง่ายไปหมดนะครับแต่ว่านะครับหนาวนะนี่ก็เดี๋ยวรอไปล้างตัวแล้วก็จะเช็คเอาท์นะเดี๋ยวที่ต่อไปเราจะไปนั่งคาเฟ่ไปนั่งกินข้าวกันแล้วเดี๋ยวก็เดินทางกลับกรุงเทพนะครับพารามอเตอร์คงไม่ได้ไปแล้วลมแรงจริงๆทุกคนมันบินขึ้นไม่ได้อะเพราะว่าลมมาแบบเนี้ยมารอบทิศทางอะลมมันหวนนะครับโอเคเดี๋ยวไปอาบน้ำกันนะ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านอาหารมุมอร่อยนะที่อำเภอบางละมุงพัทยานะครับคนเยอะมากๆนะครับช่วงตอนบ่ายๆแต่เราว่าโชคดีเราได้โต๊ะที่แบบนั่งอยู่แบบติดริมทะเลเลยนะครับ เดี๋ยวเรานั่งกินข้าวกันที่นี่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเสร็จจากที่นี่นนท์จะไปร้านกาแฟไปซื้อกาแฟกินแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพกันนะ
Yeah. Oh, falling in love with you every time. When I look into your eyes and see a paradise. I can be your nighttime lover. We'll dance under the moonlight cover. The pleasures I will make you discover. I make you feel like no one other. We can be two nighttime lovers. Nobody has to know nothing about us. Accompanied by the birds and the summer night. I'll drive you home before the sunrise. I could be your midnight lover. I can be your midnight lover.
ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เป็นที่สุดท้ายที่นนท์พาทุกคนมานะครับ มุมถ่ายรูปเยอะมากๆ แล้วก็เหมาะกับการมานั่งแบบช่วงบ่ายๆยามเย็นอะไรเงี้ยที่นี่นะ Small Beach Cafe นะครับ ก็สรุปทริปนี้นะครับ2วัน1คืนที่นนท์พามาพัทยา ความตั้งใจแรกก็คือมานอนรถบ้าน แล้วก็หากิจกรรมทำนะครับ ต้องบอกว่าการมานอนรถบ้านเนี่ยเป็น feeling ครั้งแรกเลยนะที่เราได้นอนรถบ้านจริงๆนะครับ มันก็แบบโอเคนะเปลี่ยนบรรยากาศแต่ว่ามันอาจจะเล็กไปหน่อยอะไรเงี้ยในช่วงอาบน้ำอะไรเงี้ยใครที่แบบเป็นสายชอบโรงแรมชอบแบบสบายๆอาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับแต่ก็ มาพัทยาทั้งทีลองอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็แผนที่นนท์อยากทำมากที่สุดนะครับก็คือการมาบินพารามอเตอร์นะอุตส่าห์จองได้แล้วนะครับแต่ว่าสภาพอากาศคือแบบมันเปลี่ยนแปลงลมแรงอะไรเงี้ยมันก็ไม่สามารถบินขึ้นได้นะครับทั้งช่วงเย็นแล้วก็ช่วงเช้าใครมีโอกาสก็ต้องมาลองบินกันนะเดี๋ยวไว้ในทริปต่อไปแล้วกันแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่นนท์ทำครั้งแรกเลยก็คือการเล่นวินเซิร์ฟนะครับอันนี้สนุกนะแล้วก็ท้าทายเลยนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นอยู่บ่อยๆแล้วก็ช่วงเช้าวันนี้ก็เป็นพายซับบอร์ดนะครับง่ายๆแต่ก็เป็นการเพิ่ม feeling ในการมาเที่ยวพัทยาปกติก็คือเราแค่จะมาพักโรงแรมมาถ่ายรูปที่ทะเลใช่ไหมแต่อันนี้ไปพายซับบอร์ดเล่นวินเซิร์ฟโอ้โหอันนี้ก็แบบดีแล้วนะแล้วก็แถมบรรยากาศนอนรถบ้านด้วยก็จบเพียงเท่านี้นะครับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
We can be your nighttime love.